มาส่งค่ะมาส่งพี่น้องค่ะ เมื่อในก็มาย่ากันให้ครับพี่น้องค่ะเมื่อใน <coughs> เมื่อในได้มาย่ากันในกันเนาะ มากินใส่หมูครับพี่น้อง ใส่หมูต้มค่ะเนาะใส่หมูใส่หมูหนุ่มต้มล่อข้าหอมค่ะพี่น้องหอม หอมครับ <coughs> เดี๋ยวก็แต่มีกับน้ำจิ้มครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันเนี่ยพี่น้อง มากินวันนี้กินไส้หมูอ่อนต้มตะไคร้พี่น้อง มามามาพี่น้องมากินกินด้วยกันครับ มาค่ะมาค่ะกูก็กินจอมกันครับ เดี๋ยวก็แต่มีเนื้อหมูพองกันเนาะเนื้อหมูต้มแล้วพอง ทั้งน้ำจิ้มเนี่ยกันมาพี่น้องมา เมื่อในเนี่ยยากคำเดียวค่ะ มาส่งกูก็ค่ะ ใส่หมูต้มมาพี่น้อง ใส่หมูแฮเนื้อหมูแฮ นี่ครับ เนื้อหมูตับมันครับ มากินจ้อมกันครับก็ นี่ครับพี่น้อง อืม มันเป็น <coughs> ใส่หมูหนุ่มครับพี่น้องมัน ขมมีไออาราสาขมอีกนะ <coughs> เข้มนะครับ อืมต้มสักข้าวหอมครับน้อง เนื้อหอม เสียหลาย ตั้งในหนึ่งข้าวเหนียวครับเนี่ย เนี่ยข้าวเจ้าครับอะ เมื่อพองกันป่นได้ <coughs> เนื้อหมูกาหนาพี่น้องเนาะ เนื้อหมูกาหนาเนี่ย <coughs> บ่มใครหัดกินกับกับมันเนี่ย เมื่อเราได้ก็ ขึ้นดวงขนม พอคนกบปีได้เต็มบ่ฮัดกินขนม มันหนำหนาว <coughs> พอคนกินโลกจังเฮาได้หมู่เขา ยังมันหนำหนึ่งแค่หวานอ่ะ <coughs> เสียงก็เต็มบ่ได้ยินดีครับพี่น้องมาเนาะ กองถ่ายเฮา หมากหมดไปครับให้หมดไป เป็นตั้งในสร้าง เสียงเต็มบ่ไรดีครับ เกี่ยวเกี่ยวแค่หมาเนาะ อืม ทางนอกนี่ก็มีเสียงนอกเสียงนกห้อง จิบจิบจับจับไปอย่างนี้ ย้อนแห้งเติม ที่เป็นน้องเขาฟังกันเนาะ เขามาตัวเยอะเลยก็ ช่วยติ๊กไลค์ติ๊กแชร์บันฟังกันเนาะ เอาย้อน แห้งใจที่พี่น้องเขาฟังกันเนาะ ย้อนใหญ่ๆนำๆค่ะ อืม นะ อ่ะ ของ YouTube ของค่ะได้มีคนต้วยนำมากค่ะเนาะ ก็ พี่น้องย้อนให้พี่น้องค่ะจอยติ๊กอ่าได้ติ๊กไลค์ติ๊กแชร์บันฟังกันเนาะ ก็แชร์สองแชร์ ก็กำสองกำก่อนเป็นครับพี่น้อง ปุ่นตา ปุ่นตาที่มีแห้งใจกว่าก็มีหน้าในค่ะ เจ้าของเจ้าอ่าคนเฮ็ดกินของ YouTube ค่ะเนาะ เจ้าอย่าคนตัวเหรอ เจ้าอย่าคนแชร์นะค่ะ นั่งกินให้อุ่มแอบแอบห้างกล้วยบ่มมี คนตัวบ่มมีคน เช็คไล่ติ๊กแชร์บันก็ พอวันถึงมากก็ใครใคร เห็นแห้งใจใครมดก็ค่ะพี่น้องฮะ ย้อนให้เป็นย้อนปึงพี่น้องค่ะอย่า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 นำกันเนาะ อืม จักแรกเย็ดแซ่บเนาะฮะ ၼမ်ႉၸိမ်ႈၵေႃႈ ႁဵတ်းဢဝ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇၽဵတ်း ဢမ်ႇၸၢင်ႇ ဢမ်ႇမႄႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ ၵိၼ်မႅၼ်ႈ ၽွင်းၵိၼ်ၶႅမ်ႉမႃး ၵိၼ်ငၢႆႈလီၼႃႇ။ ပေႃးသိုဝ်ႉပိူၼ်ႈမႃးၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈၽဵတ်းပူၼ်ႉ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈၸဵမ်းပူၼ်ႉၼႆၶႃႈ။ กินกินอุบอุบให้มันแก้ครับพี่น้อง โอเค ยินจมกูก็ดีเขามาตัวดีมาปันแห้งครับพี่น้องเนาะ ปุ่นต่างเมื่อในก็ตีย้อนขึ้นดือไว้มองหน้าก่อนค่ะ ตัวเฮาค่ะจ่องไกลมากก็ยากกันแทง <coughs> คลิปลื่นวันลื่นค่ะเนาะ เหม่อสูงกูก็ค่ะย้อนย้อนให้ย้อนกูก็ติ๊กไลค์ติ๊กแชร์ปันแห้งใจของค่ะเนาะ ยินจบกูก็ดีเข้ามาด้วยค่ะเหม่อสูงกูก็ค่ะจ่องไกลยากกันแทงคลิปใหม่ค่ะเนาะบ๊ายบาย <coughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย